อ่ะโอเคครับ แล้วก็มาถึง deck สุดท้ายนะครับ ในบรรดา deck แจกฟรีทั้ง 9 หลังจากที่ผมไล่ทำ deck showcase ทั้งหมดนะครับ ในที่สุดก็มาถึง deck ของWugtrio กันสักทีนะครับ โดยภาพรวมแล้ว deck นี้เป็น deck ที่เล่นสนุกมากๆนะครับในเรื่องของความเก่งอาจจะพึ่งดวงในการแบบสุ่มสร้างความเสียหายนิดหน่อย แต่ว่าก็ยังคงเป็น deck ที่น่าหยิบมาใช้งานอยู่ ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ
No gold is not in her. She's a diamond, I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokémon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ ตัว deck เนี่ยจริงๆมันก็เก่งได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมเหมือนกัน แต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังคงเป็น deck ที่เก่งในช่วงกลางถึง late game อยู่ ที่บอกว่าช่วงต้นเกมก็ยังพอเก่งได้เนี่ย นั่นก็เป็นเพราะว่าถ้าเราดวงดีจากการจั่วได้มานาฟี่ตั้งแต่แรก หรือว่าดวงดีจากการใช้มิสตี้เราจะเริ่มทำ damage ได้ไวมากๆนะครับ แต่ก็นั่นแหละทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับดวงเนาะ แต่ว่าถ้าทำได้อะอะไรๆมันก็แบบ เร็วไปหมดเลยต้องบอกแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู list การ์ดกันนะครับ ก็ จะมีน้องอูนินะครับ ซึ่งผมจะใส่ร่าง1เนี่ยมาเป็นจำนวน 2 ใบ แล้วก็ร่าง 2 อีกเป็นจำนวน 1 ใบด้วยกัน คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าที่ใส่มาใบเดียวเพราะว่าณตอนนี้ผมมีแค่ใบเดียว แต่กลายเป็นว่าพอใส่มาใบเดียวอ่ะมันเพียงพอต่อการใช้งานเว้ย เพราะว่า โดยภาพรวมแล้วอ่ะ damage ก้อนใหญ่บางทีก็อาจจะมาจากเผาเกียร์นะครับ แต่ว่าถ้าเราจั่วได้อุนิเนี่ยอุนิก็ทำ damage แนวหลังได้แรงไม่แพ้กันไง เพราะฉะนั้นจั่วได้ใบไหนก็ได้นะครับไม่ติด แต่ถ้าใครแบบอยากเล่นน้องอุนิเป็นไฮไลท์ประจำ deck ก็ใส่มา 2 ใบก็ได้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเพาเกียร์ EX นะครับเป็นจำนวน 2 ใบ แล้วก็มานาฟี่อีก 2 ใบด้วยกันครับ การ์ด support จะมีโปเกบอล2ใบครับโปเกมอนคอมมู1ใบครับ มีผ้าคลุมนะครับ Giant Cape 2ใบ มี Professor Research 2ใบครับ มีไซรัส1ใบ มีอิริดะนะครับ2ใบ มีมิสตี้นะครับ2ใบ แล้วก็มีน้องดอน1ใบนะครับ ลักษณะการเล่นคร่าวๆก็คือ ถ้าต้นเกมเราจั่วได้มานาฟี่ก่อนนะครับ แล้วก็จะเริ่มติดจี้ให้กับอูนิกับเพาเกียเลย จริงๆ ลักษณะการเล่นคล้ายๆ deck น้ำทั่วไปเลยครับแล้วก็พอติดจี้ครบตามจำนวนที่กำหนดปุ๊บ เราก็สามารถเอาขึ้นตีได้เลย ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าเรามีจี้พอๆกันระหว่างอูนิทริโอกับเพาเกียเอาอะไรขึ้นก่อนดี ผมแนะนำเอาอูนิขึ้นก่อนนะครับ เพราะว่า อุนิเนี่ยด้วยความที่ใช้จี้ในการสร้างความเสียหายที่ 3 เม็ดเนาะแต่ว่าใช้ค่า retreat แค่ 1 นั่นหมายความว่าถ้าถึงเวลาที่เราต้องเอาเพาเกียร์ขึ้นเนี่ยเราสามารถถอยน้องอุนิลง แล้วก็ move จี้โดยการใช้ดอนจากน้องอุนิเนี่ยไปให้เพาเกียร์ได้ ตอนนั้นเพาเกียร์เนี่ยอาจจะมีจี้มากพอที่จะทำ damage 150 เป็นจำนวน 2 turn ติดต่อกันก็ได้นะครับ ลักษณะการเล่นคร่าวๆ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวไปดูตอนเล่นจริงกันนะครับ ไป คิมกัน Your turn ไปโปเกบอล2ใบ ขอน้องหนอน1แล้วก็ เพาเกียร์1Professor มา ปลาเต่าเต้ย1ไม่ใช่ละ อูนิทิโอมา ไม่มาฮะ ชักจะเกินความจำเป็นแล้วตอนเนี้ย <laughs> จบ turn ครับ เด็กอะไรนะ กิราติน่าแหละ กับอะไร แต่มีคิมแกนด้วยนะ หรือเป็นกิราติน่า2คิมแกน2อย่างงี้ปะ เฮ้ย มา น้องอูนิต้องมาได้แล้วไหม ฮึบ yes โอ้จี้สวยมากทุกคน ให้ตายเหอะ แต่ถ้าดูจากสถานการณ์ ถ้าจะปิดจบเกมยังไงก็ต้องใบนี้ แต่ถ้าเขามีแค่ใบเดียว มันก็ลงเลย150ใช่ไหม ไป 1 2 และ 3 ครับ เอ้า โอ้โห ผิด step จบเลย <laughs> เหรียญมันดิ้นน่ะเมื่อกี้ โอเค กิราติน่า โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ กิราติน่า เกกคงะ คิมแกน2 เอาเรื่อง เราเริ่มเลยแล้วกันเนาะ เราเริ่มเลยดีกว่า ไป น้องดอน ดึงจี้ครับ เริ่มพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ <laughs> ไป ปั๊ม สวยมาก โอ้โห ลงกิราติน่า101แต่จริงๆจะดีกว่านี้ถ้าไม่ลงคิมแกน <laughs> เลยโดนสะท้อนไปเลย20หุยลงกิราติน่าอีกสัก50นะ น้องอุนิ มันจะ perfect มาก พอถ้าตาเนี้ยไม่ลงกิราติน่า มึงเตรียมตัวตายได้เลยค่ะ <laughs> เฮ้ย แต่เขาทำ damage 130นี่ โอเค หวังว่าจะไม่ลงคิมแกนนะ ไป ปั๊ม โอ้โห คนละกลุ่มเป้าหมายกับเมื่อกี้เลย <laughs> อ่ะ แต่ได้1น็อกก็ยังดี เกะคงอะมาเวละ แบบนี้ damage จะพอดีเลยอะสิ เพราะเขาใช้เกะคงอะยิง20ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ใช้คิมแกนตีอ๋อแล้วก็ใช้กิราติน่าตี พอเขาวางการ์ดเยอะๆแบบนี้แล้วเราแบบแชร์ damage ลำบากเนาะ ลีฟ ฮัลโหล ฮัลโหล ค่ะ ได้ เตรียมตัวรับแรงกระแทกครับ แต่ว่าเราก็เก็บได้อยู่ดีนะ ใช่ปะ เนี่ย เราก็เอา เขาเหลือเลือด30เห็นไหม พอดีเป๊ะเลย เราก็ชนะอยู่ดีแหละ เส้นยาแดงผ่า8 GG ครับ ว้าว เอ้ย สนุกอ่ะ เด็กนี้มันเล่นสนุกจริงๆนะ เป็น feel เหมือนเราเล่นไคริวอ่ะ แต่ง่ายกว่า ก็ต้องยกเครดิตให้กับ Wugtrio นะครับ เย้ ไป เกมต่อไป
A few moments later.
พอดูแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะจั่วได้แบบ Wugtrio เมื่อไหร่นะครับ <laughs> ยื้อให้ได้นานที่สุดเท่าที่ทำได้ดีกว่า อ่ะเขาก็ อาเซอุส160น่าจะกัดฟันใช้อาเซอุสเลยมั้งเนี่ย ดูทรงละ มิสตี้ไป อุตส่าห์ใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ย เป็นเทรนเนอร์โปเกมอนน้ำ เฮ้ย มาว่ะ มาเม็ดหนึ่ง <laughs> ก็ได้เนี่ย นี่ก็ได้ตี เนี่ย ตาหน้าขึ้นตีได้เลย แล้วก็อาจจะโดนอาเซอุสสวนทีหนึ่ง เพราะว่าเขาถ้าเกิดว่าโดนแบบเผาเกียร์ตีอ่ะมันก็โอ้ โหแต่เราสับแค่2ใบเองอ่ะ ไม่ดีเลยโปเกบอล2ใบ ไม่อยากได้ โอ้เขาจะทำแมวเสร็จไวนะเนี่ย งานหยาบละ Professor มา อะไรดีๆ แล้วโปเกบอลนี่แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะ ใช้ไปก็เท่านั้นนะฮะ แล้วก็อูนิอีกใบหนึ่งใช่ไหม ถือว่าเติมจี้ไว้อีกเซตหนึ่งแล้วกัน แอบเสียวว่าจะโดนแมวเกา เพราะผมติดผ้าคลุมให้มานาฟี่ไปแล้วไง ถ้าเกิดว่าแมวบวกเลสเขาก็สามารถเก็บ เผาเกียร์ได้1ใบนะฮะ โอเค เอาไงดีทุกคน ตีเลย เร่งมือกันหน่อย 1 2 และ 3 ครับ yes โอ้ อะ เหลือเฟือละตอนนี้จี้ เสียวๆจะโดนแมวเกาแค่นั้นแหละตอนเนี้ย <laughs> โอเค ก็คุ้มอยู่ คุ้มครับ คุ้ม แต่ทีเนี้ยเราต้องลุ้นว่าเขาจะมีเลสกี่ใบ ถ้าเขามีเลส2ใบเราก็ GG แต่ผมว่าผู้เล่นส่วนใหญ่น่าจะใส่เลสมาแค่ใบเดียวนะ ขอให้มีแค่ใบเดียวเหอะ หนึ่งจริงตานี้ตี30ก็ได้นะ ประหยัดจี้ จะโดนบังคับรีทีทหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย แต่ถ้าโดนบังคับรีทีทก็เอามานาฟี่ขึ้นไปเนาะ อ่ะ ตานี้น้อง Wugtrio ไม่มีบทเลย <laughs> ตาที่แล้วมาตั้งแต่ใบแรกไง มาลุ้นกันว่าเขาจะมีเลสไหม โพชั่น มีปะ ไม่มี โอเค บอกแล้วคนบ้าอะไรจะใส่เลสมา2ใบ ก็ไม่แน่ <laughs> ใช่ไหม จีจีครับ แต่ตานี้น้องอุนิไม่มีบทจริงๆนะ <laughs> เย้ ชนะไปอีกหนึ่งครับ สุดยอด
A few minutes later.
ภาพรวมเลือดบนบอร์ดเขาอะมี200แต่เราทำ damage 150เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะลงใบหลัง101ใบนี้50หรือไม่ก็อ่ะไม่ต้องคำนวณละเขาเอามาเพิ่มละ <laughs> น้องสาวน้องสาว <laughs> เห็นไหม ถ้าแกดวงไม่ดีอ่ะถ้าฉันดวงไม่ดีแกก็ต้องดวงไม่ดีกับฉันด้วย ไป ได้เวลา อ่ะ ให้โอกาสมิสตี้สักครั้งหนึ่ง 1 2 และ 3 ครับ yes โอเค หายห่วง ถอยได้เลย แล้วผมจะบอกว่าการที่เล่น อูนิทริโอร่วมกันกับพาวเกียเนี่ย ด้วยความที่น้องเนี่ยสามารถใช้แค่1จี้ถอยอะ แล้วก็สามารถที่จะ move จี้มาให้กับพาวเกียต่อได้ หมายถึงว่าแบบถ้าเกิดว่าจะให้พาวเกียรับไม้ต่อนะ บาย แล้วทำไมไม่ลงเผาเกียร์100ไปลงน้องปลาทำไม <laughs> แล้วปลามีเลือด50ตัว damage 101น้องปลาก็อักเลือดแล้วนะเนี่ย ถ้าเขามี X Speed บวกดอนก็อันตรายอยู่ โอ้ มิสตี้ เอ้ย งานหยาบ ไม่นะ น้องอูนิผม <laughs> แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เพราะว่านั่นแหละสุดท้ายแล้ว เรายังมีเผาเกียร์ไปเก็บเขาอยู่ดี เพราะตอนนี้เขามีเลือดแค่120แล้วไง ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ปะ เดี๋ยวนะ ขอใช้ Professor ก่อน โอเค เนี่ย ไม่ตายละ จังหวะเนี้ย มีผ้าคลุมเลือด160 ไป บึ้ม อุ้ย ถ้าเขาไม่ฮิวนะ ผมจบเกมเลย แต่จีจีแล้วล่ะ โอ้ มีเลสฮะ จะเอาให้ได้เลยใช่ไหม แค้นไง แค้นน้องอุนิ โอเค ไป จีจีครับ นี่ และนี่นะครับก็คือ deck ของ Wugtrio นะครับ ก็ ถ้าในบรรดา 9 deck อะผมว่า deck เนี้ยน่าจะสนุกสุด แต่ถ้าเรื่องของความเก่งก็ด้วยความที่มันเป็น deck ที่ต้องพึ่งดวงเนาะไม่ใช่ตัว deck สิ ด้วยความที่ตัวการ์ดอะ มันต้องพึ่งดวงนะครับ เพราะฉะนั้น damage มันก็เลยอาจจะไม่ stable ถ้าเทียบกับพวก deck พึ่ง ที่จับคู่กับมัสเคอร์เนียหรือว่ากิราติน่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วผมว่าก็เป็นอีกหนึ่ง deck ครับที่น่าแบบว่าหยิบมาใช้งาน โดยเฉพาะสำหรับใครที่ยังชื่นชอบที่จะเล่น deck น้ำนะครับ เพราะว่า deck น้ำเนี่ยมันมีการ์ด support ที่ค่อนข้างเยอะเนาะ และยิ่งมันมีการ์ดที่ทำให้เราเล่นสนุกขึ้น ผมว่ามันก็ยิ่งทำให้เราอะสนุกกับการเล่นเกมได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมไปถึงสำหรับใครที่อาจจะคิดถึงบรรยากาศเก่าๆในตอนที่เล่นไคริวอะผมว่า deck เนี้ยใช้ได้เลย มันให้อารมณ์เหมือนเราเล่นไคริวจริงๆนะครับ ก็ลองเอาไปเล่นตามกันดูนะครับ